เป็นข้าว แล้วก็มีต้นตาล ชื่อว่า คาเฟ่ย่าแพรรี่นะครับ เป็นชื่อคาเฟ่เขาเรียกว่าอะไรนะ บอกไม่ถูก กาแฟบ้านย่า แต่ว่าย่าในนั้นก็คือย่าแพรรี่นั่นเองนะครับ ให้เข้าใจกันง่ายๆ คือย่าแพรรี่นั่นเอง จริงๆย่าแพรรี่ก็คือมาจากย่าบาหยัน จริงๆแกเป็นย่าบาหยันมาก่อน แล้วก็กลายมาเป็นแพรรี่ทีหลัง คือเป็นฉายา แต่จริงๆคือบาหยันนั่นเองนะครับ <laughs> นี่แหละที่มาที่ไปของแก เดี๋ยวจะพาไปดู ตั้งแต่ทางเข้าเลย แต่ตอนนี้ดูหน้าฟอร์ดไปก่อน นี่นะฮะ เสียตะนะครับ เสียตะ เสียตะ
ไลฟ์เหรอ
ใช่ไลฟ์ เดี๋ยวจะพาไปดูข้างหน้าเลยนะครับ เดี๋ยวจะพาแบบ เมาท์มอยกันนะฮะ คือบรรยากาศดี บรรยากาศดีมาก คือไม่รู้นะว่าแกมาสร้างคาเฟ่อยู่แถวนี้ ก็คือกาแฟบ้านย่าก็คือแกอ่ะ ก็คือพี่แพรรี่อ่ะ ก็คือย่าแพรรี่อ่ะ งงเหมือนกัน แต่ว่าดีนะ อาหารใช้ได้เลย สุดยอด อากาศดีมาก เดี๋ยวจะพาแบบเดินดูตั้งแต่แรกเลยนะฮะ เดี๋ยวขอไปเริ่มตั้งแต่จุดเริ่มต้นเลย คาเฟ่ย่าแพรรี่ อันนี้จริงๆนะ ชื่อ ก็เป็นย่าแก อ่ะ เดี๋ยวเริ่มเลยนะฮะ ย่าแพรรี่ก็ต้องปูบอร์ด <laughs> ไปยังไม่แก่เลย อ่ะ เดี๋ยวเริ่มเลยนะฮะ นี่นะฮะ เป็นกาแฟบ้านย่านะครับ อยู่ที่สระแก้วนะทุกคน นี่เลย เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศนะว่ามันแบบร่มเย็นขนาดไหนนะครับ นี่เลยนะฮะ แล้วทางนี้เราก็จะเดินเข้าไป เรา เดินเข้าไปตรงที่เรานั่งรับประทานอาหารเมื่อกี้เลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็น <laughs> ที่ทานอาหารเหมือนกันนะครับ นี่แล้วทางเข้าไปตรงกาแฟบ้านย่าแพรรี่นะ นี่เลย อ่ะ ก็คือดี วิวดีมาก ที่มาที่ไปอ่ะ ก็คือเหมือนพี่แพรรี่อ่ะแกเคยมาอยู่นี่ ในอดีตชาติที่แล้ว แกก็เหมือน แต่ก่อนแกก็คือย่าบาหยันอ่ะ เข้าใจไหมทุกคน แล้วแกเหมือนแบบ เหมือนแบบมีเขาเรียกว่าไงนะ เขาเรียกว่าไงนะจำกันเนิร์ดอะจำความได้ว่าแบบแกเคยเป็นก่อน เนี่ย แล้ววันนี้ก็คือแบบวันที่แกอะ กลับมาเจอที่ที่แกเคยอยู่อีกครั้งหนึ่ง คือ ตรงนี้แหละ นะครับ ใช่ ดูสิทุกคน เป็นคาเฟ่ด้วยนะครับ เป็นคาเฟ่ด้วย นี่ก็คือต้นตาลทุกคนเห็นต้นตาลไหมเดี๋ยวฟอร์ดซูมให้ดูนะ ต้นตาลที่พี่ไปได้อยู่นั้นอ่ะ คือแกเคยมาปลูกไว้กับฟอร์ด ตอนชาติที่แล้ว แล้วเราก็แบบมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะ <laughs> ใช่ คือเรามาปลูกไว้ด้วยกันไว้ตั้งแต่รอบที่แล้ว คือแก คือมันแบบ พูดไม่ถูกเนาะมัน
หนู
ครับ
ขออยากถ่ายรูปกับแพรรี่ได้ไหม
อ๋อได้ครับ รูปละ1,200นะครับ พูดเล่นครับ เดี๋ยวรอแกเดินมาก่อนครับ เดี๋ยวรอแกเดินมา
อยากถ่ายกับหนูพร้อมเลย
ได้ครับได้ครับ
ที่ติดตามอยู่
ถ้าติดตามผมชื่ออะไรครับ
ไม่รู้จักชื่อแต่ชอบดู
อ้าว
วันนั้นก็
เสียใจมากเลยครับ ติดตามแต่จำชื่อผมไม่ได้
ไม่ค่อยแก่แล้ว วันนั้นเห็นไปดูบ้านอยู่
ครับ อ๋อ
ดูบ้านไปถึงบ้านก็เลยแบบชอบดูมานานแล้ว
ครับ ผมชื่อสมปอง
จ้า
ครับ อันนั้นชื่อแพรรี่ ผมชื่อสมปองครับ
ตัวจริงรูปหล่อกว่าเนี่ย
อุ้ยขอบคุณครับ น่ารักมากเลย เออ นะ นี่ แล้วก็ย่ากำลังเดินมาแล้วครับ คุณย่า นี่แหละ โอ้ มันเป็นอะไรวะเนี่ย กาแฟบ้านปู่ปะวะ ไม่ใช่บ้านย่าปะ <laughs> ทุกคน น่าจะเป็นกาแฟบ้านปู่แล้วฮะ ไม่ใช่กาแฟบ้านย่า นะ <laughs> พี่ตะ อันนี้คือกาแฟบ้านปู่หรือกาแฟบ้านย่าเอาดีๆ
กาแฟบ้านลุง
โอ้ย
ลุงแพรรี่
<laughs> นี่นะครับ ปู่กำลังเดินมานะฮะ คุณปู่ เขาจะมีกระเป๋าย่ามอันหนึ่งที่
ไปเรียกแกปู่ไม่ได้แต่แกหาว่าแกแก่ต้องเรียกลุง
จริงเหรออุ้ย กาแฟลุง
กาแฟลุง
กาแฟคุณลุง นี่นะฮะ
ลุงเอกอะ
อุ๊ย แก เดี๋ยวโดนตบปากแกไม่พูดอย่างนี้ นี่นะครับ กับทนายคนสวยทั้งสองคน แต่ก็สวยไม่เท่าพี่แพรรี่นะครับ ปู่กับลุงไม่ต่างกันกระโดดหมดเขาบอก ปะ มีคนแซว
ว่า
บอกว่า บ้านกาแฟบ้านย่าหรือกาแฟบ้านลุง <laughs> เนี่ยมีคนพิมพ์มา
บอกชื่อมันมา
คุณพี่ไม่เอาดอกบัวนี้ไปปลูกในสระหลังบ้านมาแล้วเขาดอกสวยมากเลยนะ
เนี่ยมันไม่ขึ้นมันจมน้ำ
หรอ
อันนี้เขาเป็นโคลนอย่างนี้ไงท้องนาเขาปลูกได้
อืม
คือดูดอกเขาสวยมากเลยอ่ะ
ของหนูมันไม่มีดินอยู่ข้างล่าง
อืม
เนี่ยหนูอยากได้ feel
มันต้องใช้ดินแบบนี้
หนูอยากได้ feel สระแบบนี้
มันเป็นโคลน
เป็นโคลนแบบนี้ปลูกมันจะขึ้นที่บ้านของหนูมันเป็นบ่อขุดแล้วมันลึก
เออ
มันต้องคือเราลืมบอกแมคโครตอนเขาขุดว่าให้ทำเป็นขั้นๆเหมือนกับ
เป็นขั้นบันไดอ่ะ
แบบเหมือนพวกหนองนาอย่างนั้นมันต้องทำแบบนั้นถ้าแบบนั้นน่ะได้
อืม
โมเดลเลยปะล่ะ
ต้องทำแบบนั้นลืมไงตอนขุดอันนั้นก็ขุดแบบเป็นบ่อ
เรียงวังทำนาก็ได้อยู่นะ
ครับมา พี่วิลลี่
ทำไมหล่อจังเลย
อะไรนะครับ
น้องฟอร์ดหล่อ
ชื่ออะไรนะครับ
ฟอร์ดค่ะ
<laughs>
วันนั้นเห็นขี่รถพ่วงอยู่
อ๋อขี่รถพ่วงที่ไหนครับ
รถพ่วงที่ไปดูบ้าน
ชื่อฟอร์ดทำไมขี่โตโยต้าล่ะคะ
เอ้ย ปกติไม่ได้ขี่โตโยต้าหรอครับขี่แพรรี่
รูปหล่อนะ
ได้เดี๋ยวถือให้ถ่ายรูปกับ
จริงเหรอครับ
รูปหล่อจริง
พี่เขา
เอ้ยขอบคุณครับมาพี่แพรรี่มา
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะพี่สวัสดีค่ะ
เขามารอเลยนะเนี่ย
อยากมาถ่าย
พี่เขาอยากถ่ายรูป
อะไรนุช
พี่แพรรี่ลงเขาก็เลย
กับคนดัง
อ้าวเหรอ
มาถ่ายเลย
อ่ะ
เราลงเหรอ
ลงไงพอลงกาแฟบ้านย่าบายันอ่ะ
อ้าวเหรอ
เนี่ย
อ้าวเหรอ
ดีใจมากเลยที่แบบคนดังมาบ้าน
งอ
เออ
ตรงเอาตรงไหนล่ะคะ
ตรงนี้ไหมคะตรงนี้ก็ได้พี่เนี่ยเดี๋ยวแต่งจากตรงนี้ได้ปะ
อืม
ขอโทษด้วยนะคะ
ได้มานั่งตรงนี้ใช่ไหม นั่งด้วยกันก่อนนะ
อยากถ่ายไว้ก่อน
นี่มาถ่ายตรงนี้ตามมาถ่ายตรงนี้มา
เดี๋ยวเราโทรศัพท์พี่เขา
ขอใกล้ๆหน่อย
พี่มา
แล้วผมถ่ายให้
พี่นั่งตรงกลางเลย
ไม่เอาเดี๋ยววัวเหม็นเหงื่อ
เอาเลยได้
นั่งเลย
ไม่เอา
มาได้
ครับไม่เป็นไรครับ
ไม่เป็นไรพี่ไม่ถ่าย
ได้มา นั่งด้วยกันมา
อ๋อ
ถ่ายเลย
ขอจับเลย
ได้มา
โอเค มานะครับหนึ่งสองสาม อีกรูปครับหนึ่งสองสาม โอเค อ้าว แป๊บนึงนะแป๊บนึงนะ โอเคครับ
ดีใจมากเลย
อยู่ที่นี่เหรอคะ
จำชื่อผมได้ยัง
จ้าอยู่ตรงหน้าถนนจำชื่อได้แล้ว
อ๋ออยู่ตรงข้างหน้า
ชื่ออะไร
น้องฟอร์ดน้องฟอร์ด
ชื่อพ่อน้อง
เดี๋ยวเคลียร์ค่านี้
วันนั้นดูเห็นขี่รถพ่วงอยู่
อ๋อเหรอคะ
รถพ่วง
ที่ไปดูบ้านไงทำบ้าน
ก่อนจะรู้ว่ามานี่เห็น
ขับรถพ่วงอ่ะ
อ๋อ
คลิปนั้นอ่ะ เพลงอะไรนะใส่เสื้อปุ๋ยอ่ะ
<laughs>
ไอ้แม่นี่เอาให้พี่
นี่ตรงนี้วิวดีเหมือนกันนะทุกคน
ช้าไป
อ้าวไม่ต้องจ่ายเหรอฟรีเหรอ อ้าว
อาจารย์เอาเงินสดแล้วกันขี้เกียจ
อืม
อุ้ยน่ากินเนาะ
อร่อยค่ะ
มันเพิ่งแพ้ปะ
จริงเหรอครับแท้น้ำผึ้งแท้ไหมครับ
ค่ะแท้ค่ะ
เอาปะล่ะ
ไม่อ่ะ
เออโกหวาน
ลองหน่อยลองหน่อยไม่มี
อืม
โกหวาน
หรอก
เออลองหน่อย
โกหวาน
นานๆจะได้มาบ้านแม่นะเนี่ย
นานๆจะได้มาสักที
เออ บะลองหน่อย
นานๆจะได้มาค่ะ
บ้านย่านี่คือชื่อใครคะกาแฟบ้านย่า
เป็น สร้างอยู่บ้านย่าค่ะ สร้างอยู่บ้าน
อ๋อ
อ๋อบ้านย่า
ย่า
อ๋อย่าแพรรี่
แต่ไม่ใช่คุณแม่นะ ไม่ใช่นะ
ค่ะ
แต่จะเป็นเจ้าของที่ดินใช่ไหม
ค่ะคุณย่านะคือแกเสียแล้ว
ใช่ใช่
อืม
อ๋อเสียไปแล้ว
อ๋อคุณย่าเสียไปแล้วอุ้ย
ขอบคุณค่ะ
เป็นเจ้าของร้าน
คุณย่า
ก่อนเล่นอะไรอยากให้มันโอ้โหมันเล่นเขาบ้าง
ค่ะแล้วเจอใหม่นะ ขอบคุณมากค่ะ
เออ ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
วีน
อาหารอร่อยมากเลยค่ะ
ขอบคุณค่ะ
อะไร
ไป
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 ไปเล่นกับน้องไป
ไหน
สวัสดีค่ะได้ค่ะพี่
ขอโทษนะคะไม่สุภาพ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร อันนี้เตรียมนอนแล้วเหรอคะเนี่ย โอเค
น้องน้องเขาถ่ายให้หน่อยได้ไหมน้อง
ไปถ่ายกับพี่เขา
อ่ะพี่ตา
น้องถ่ายรูปสวยมากเลย
ได้ครับ
เฮ้ย
เอ๊ะ
ไม่เดี๋ยวขอ
โอเค
ถ่ายจากตรงนี้
เนี่ยนี่ไปถ่ายกับพี่เขา
นี่ถ่ายฝั่งนี้ตาถ่ายฝั่งนี้หรอเดี๋ยวหันไปเลยหันไปทาง
โอเค
เขาจะถ่ายกับพี่แพรรี่
นี้ เรายืนตรงนี้ครับ
เดี๋ยวขอถ่ายกับลอย
มาตรงนี้ค่ะหนูมาตรงนี้ลูกหนูมาตรงนี้เดี๋ยวตรงนี้
อะไรถอยถอย
โอเคหันหน้ามานี่นะ
ลูกโอเค
อะไรนี่ยิ้ม
ยิ้มสวยๆลูก
โอเคครับหนึ่งสองสาม
มองกล้อง มองกล้อง ครับ
อีกรูปหนึ่งนะครับหนึ่งสองสาม โอเค
ขอบคุณค่ะ
ครับ
ขอบคุณค่ะ
ใส่แอปให้ด้วยนะคะ ให้ดูมีความ
ใช้แอปเราค่ะ
ให้มันสวยนิดนึงดูละมุน บ้านอยู่ตรงหน้านี่เหรอคะ
บ้านอยู่ตรงนี้เลยค่ะขอรบกวนกับน้องรูปหนึ่งได้ไหมคะ
อ๋ออยู่ตรงนี้ ได้ค่ะได้ค่ะ
เรนนี่
ตรงนี้มาลูกมา
อ่ะเนี่ยเดี๋ยวนะคะ
อ่ะยิ้มพี่แพรรี่ไม่กัดลูก
หนึ่งสองสาม ยิ้มหวานด้วยค่ะหนึ่งสอง
เออ
ขอบคุณค่
จะไม่ใช่
น่า
ะ
หมานะโอ้โห
<laughs> ไม่ต้องกลัวลูกไม่ต้องกลัว
แหม อย่ามาตรงนี้หรอก อ่ะ
หนึ่ง
เขาคือจริงๆเขาคือก้อมอ่ะรู้จักไหมลูก
หนึ่งสองสาม
หาก้อมน่ะ
ใครในไลฟ์ช่วยเอานางลงไลฟ์หน่อย
มาเที่ยวหรือว่ามาทำอะไรคะ
พอดีมีธุระค่ะ
อ๋อ
ที่ศาล
ดีใจมากเลยนะได้เจอ
มา
แล้ว
เดี๋ยวหนู
ครับตรงไหนครับ
ก็เลยแบบ search หาที่
ขอถ่ายกับคนหล่อหน่อย
ได้ครับ
เอาเลี้ยวโทรศัพท์
ทานข้าว
ขอโทษนะหนู
ได้ครับ
จะขอก่อนหน่อย
อะไรนะสองกล่องสองกล่องนะใช่ฮะ หนึ่งสองสาม
หนู เอาตาเอาของอันนี้ใส่เบาะข้าง
หัวเจ้าตีเจ้าแท้ยาย
เพราะว่าพี่อ้อมนั่งคนเดียว
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะน้องฟอร์ดตัวจริงหล่อมาก
ครับผม จริงเหรอครับอ่ะรับประกันหน่อยครับตัวจริงเป็นไงบ้างครับ
แบบหน้าเรียวแบบ
ให้ 5 ดาวเลยค่ะ
เอ้
หน้าเรียวมากเลย
ยขอบคุณครับ หน้าเรียวมากเลย
หอมมากเลยค่ะเหมือนคนเป็นเอดส์
อุ้ย ทำไมพูดแบบนั้นเรา
โอ้ยต้นมะกรูดนึกถึงบ้านเลยอ่ะ
ทุกคนเคยเห็นอันนี้ไหม บาหยันอะ
หล่อนเนี่ยบาหยัน หล่อนก็ต้องตื่นก่อน หล่อนมันไม่เลิศประกรณ์
อุ้ยคนดูเยอะมาก
เนี่ย ทุกคนค่ะต้นมะกรูดไปปลูกที่บ้าน
คนดูเยอะมาก
วิวดีมากวิวสวย วิวสวยทำเลดีต้นไม้เยอะ
ไว้ฟอร์มบ้างอย่าเล่นเกินบล็อก
อะไรนะ
ไว้ฟอร์มบ้างอย่าเล่นเกินบล็อก บล็อก
ใครไว้ฟอร์มบ้างอย่างเล่นเลย
จริงบล็อกจริง บอกเขาว่าฟอร์ดบล็อกเลย
ทุกคนเตือนนางบ้าง
เขาอยู่กันเขามีความสุขมา
เอาโอเค
อะไรเนี่ยโอ้ย
อย่ามาทำให้ครอบครัวเขาแตกแยก
อย่ามาทำให้ครอบครัวเขาแตกแยกกัน
อ๋อ
อุ้ย
รอบ
กี่รอบนะ
พี่มีนทำไมทำแบบนี้อ่ะ
สองรอบ
กี่รอบนะ
สองรอบค่ะ
กี่รอบกี่รอบ
สองรอบค่ะ
หยิกก่อน
สองรอบ
เนี่ยทุกคนพี่มีนแก
อ๋อ
จะทำให้ฟอร์ดกับพี่เมย์ที่ทะเลาะกันทุกคน
ไม่ก็แค่ถามเฉยๆว่าดูไปกี่รอบ กี่รอบนะกี่รอบนะ
ดูกับตัวเองหนึ่งรอบกับทนายหนึ่งรอบ
กับพี่ฝนด้วยรอบนึง
สามรอบจบ
เอาไปดูที่พัทยาด้วยไม่ใช่เหรอ
เฮ้ยไม่มี
อ๋อเหรอ
ไม่รู้นะอันนี้ไม่รู้
อ้าว กอวอดแล้วหนีเฉยคืออะไรเนี่ย กอวอดแล้วหนีเฉย
สวัสดีครับเจอกันเจอกัน ไปทุกคน
ของ
กลับบ้านเรานะครับ
สกอร์ด้วยนะ
อุ้ยบล็อกจริงบล็อกไปแล้ว บล็อกไปแล้วเมื่อกี้
อย่าไปฟังมากมันก็มีพวกปั่นพวกอะไร
อย่ามาปั่นมากนักเลย
ไม่อะ
เขาไม่มันมี
ถ้าจะบล็อกก็บล็อก
FC ปั่น
ถ้าบล็อกบล็อกทนายก่อนเลย
<laughs> แกน่ารักนะพี่ทนายอ่ะ
ทีหลังนะถ้าสมมติมีคอมเมนต์เนี่ย แคปไปเลย
จริงเหรอครับ
เดี๋ยวพี่ฟ้องให้แบบไม่ต้องคิดตังค์
น่ารักอะไร
เอ้ย
ทำไมวันนั้นบอกว่าโอ๊ยไม่ฟอร์ดไม่ค่อยชอบพี่อ้อมกับคุณมีนเลย
ผมไม่เคยพูดเลย
เนี่ยเขาเป็นอย่างเงี้ยเขาเป็นอย่างเงี้ยเป็นอย่างนี้แหละเขาไลฟ์อยู่ปะน้องไลฟ์อยู่
จริงๆ น้องไรอยู่แต่พูดจริงผมไม่เคยแบบ
เอาน้ำอันนั้นเปล่าตรงนั้นมาหน่อย
อันนี้เลย อ่ะ
เป็นคนมีปัญหาอยู่คนเดียวคนเดียวนะ
ร้านนี้หน่อย แป๊บนึงนะคะทุกคน
อ๋อมันไม่มีที่วางแล้วชาร์จใช่ปะจ๊ะมันมีแต่เอาเหรอ
เอา ไม่มีครับ
พวกคนโกง
มันมีแต่พวกเสียบสาย
ใช่ครับ
นี่ก็เป็นตัวอย่างเขาเรียกว่าคดีตัวอย่าง
จริงเหรอครับถ้ามีคนด่าอย่างนี้ฟอร์ดแบบบอกพี่อ้อมได้เลยใช่ไหมครับ
จะมีสายอีกตัว
อย่างเช่นยังไงบ้างครับที่เข้าข่าย
เพราะว่ามันต่อสองตัว
ด่าแบบคำหยาบ
ด่าว่าอีฟอร์ด
จริงเหรอ
อีดอกเงี้ยได้
ได้ใช่ไหมครับ
ถ้าอีดอกไม้อะได้เลย
เนี่ยเมื่อกี้ได้เลย
<laughs> ไป
หนึ่งกรัม
แม่มีสายอยู่เนาะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรครับ
เรียกเงินกรุบๆเอาไป
โอ้
เรียกเงินกรุบๆเนาะ
ทำบุญ จริงเอาไปทำบุญ
เอาไปทำบุญนะครับ
พี่อ้อม นั่งได้โอเคไหมคะ
ได้โอ๊ยพี่สบายขาสั้นมาก
ถ้าพี่อ้อมนั่งได้คนบางคนน่าจะนั่งได้สบายมาก
อุ้ยแรงอ่ะ
นี่เนี่ยเขาจะเป็นอย่างเงี้ยเดี๋ยวเขาจะฟ้อง
กล้าเนาะ
ตื่นนะถ้าเขานั่งต่อข้างหลังเนี่ยเขาอ้วกใส่รถแน่นอน
เอาจริงเหรอครับ
ไม่เขาชินกับขับรถใช่ไหมคนขับแบบพอมานั่งข้างหลังอ่ะ
อ๋อ อ๋อเข้าใจเข้าใจ
จะไม่ค่อยชิน เก่งแล้วก็
เออ
จีตอนมอเตอร์ไซค์ผู้ชายยังซ้อนได้เลยอะไรเลย
หุย
นั่นคืออดีต
อะไรอ่ะ
ดี
รู้ไปอีกเห็นไหมเขาจะรู้เรื่องของกันและกัน
ยังไงอ่ะพี่ไพลี่
เดี๋ยวพูดไปพูดมา
เดี๋ยวเข้าตัวไม่เอาดิ
เอาเหรอ
คุณแพรรี่เดี๋ยวพี่ว่าถ้าพี่เป็นคุณแพรรี่พี่จะเงียบ
ขับรถ
ใช่
ไปก่อน
พออยู่ดีๆก็อยากนั่งมอไซค์กูจะ
ถูกต้อง
อุ้ย
บ้า
ไว้แรงมากใครอ่ะปกรณ์หล่อนอยากนั่งมอเตอร์ไซค์เหรอแรงนะ
แล้ว
เดี๋ยว
หล่อนไม่เลิศนะ
เอาทำไมเป็นอย่างนั้นล่ะ
จากตอนแรกที่ไม่มีประเด็นเนี่ยมันจะมีนะเชื่อดิ
ไฟต่ำนะ
ขำ
พอสไหนอ่ะ
ไฟต่ำ เดี๋ยวพวกทรงเอนะหล่อนเนี่ย
ทำไมอ่ะ ฝ ยังไม่รู้เลยว่าเป็นยังไงพอสยังไงอะไรยังไงเล่าหน่อยสิ
ปอร์คือปอร์เช่ไง
ฝไม่ทันเลย
เขาก็แซวไงขับปอร์เช่ดีๆไม่ชอบจะไป
อ๋อเหรอ
มีคนเขาแซวว่าไปขับอะไรนะ รุ่นอะไรนะ
พลาดพิง
ลีดอ่ะลีดอ่ะ
เออลี
อ๋อ
เนี่ยเห็นไหมแล้วก็โยงไปเนี่ยเขาเป็น
เราไปขับลีด
ไปฟองแว้นซะแล้ว
ประเด็น
อ๋อน้องคนนั้นน่ะนะ
ไอ้ต้าขับรถไป เดี๋ยวไปดูรอบนี้สิรอบหนังมันนี้ก่อนเนี่ย
เออดูรอบหนังดูรอบหนัง
จริงก็เป็นสิ่ง
อุ้ยเนี่ยเห็นไหม
มันเป็นเมเจอร์หรอ
เขาชมใหญ่เลยทีเนี้ยไม่ได้
อะไรอ่ะ
เก็บ
กี้มีแต่คนว่าฟอร์ดอย่าเล่นเกินพอทนายบอกว่าฟ้องได้เขาบอกฟอร์ดน่ารักมากฟอร์ดน่ารักมาก
อ๋อเขากลัวใช่ไหม ไม่หรอกบางทีบางคนก็นิดนึง
เดี๋ยวนะเมเจอร์ชื่ออะไรนะ
ก็ให้พี่นายฟ้องเอาค่าขนม
มีคนบอกว่าที่ท่อดังๆอ่ะนะคืออะไรอ่ะฟอร์ดไม่เข้าใจไม่ทันเลย
เห็นไหมคุณแพรรี่เปิดนะอันนี้พี่ว่า
ไม่รู้อ่ะ อืม
มีคนเปิดปุ๊บมันก็ยาวอย่างเงี้ย
อยู่บ้านเขา
บิ๊กซีสระแก้ว
สวัสดีค่ะสวัสดีลูก สวัสดี
น้องงงอยู่
น้องงงว่าอะไรวะ
น้องงง
งงมากเลยนะ
ไม่อยากเห็นอย่างนี้เลยมัน
ไม่มันมีแต่ในวังน้ำเย็นนะบิ๊กซีนั้นไม่มีโรงหนัง
อากาศดีมาก
มี
มีมันเขียน
จ้ะ
มี
ไว้ SF เลยนะ
มีจ้ะมี
อ๋อ SF ใช่ไหมไม่ใช่
ใช่
ใช่
เมเจอร์ใช่ไหม
ใช่
SF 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 พี่เห็นป้ายเขาอยู่แวบๆเขามี
เออบอก
แล้วโรงหนังนี้นอนไม่ได้อ่ะ
แรงอยู่นะ
อยากดูแบบโรงหนังแบบนอนได้นอนคู่
อยากดูแบบนอน
อุ้ย
อะไรเงี้ย
นอนห่ม
นอนคู่กันเลยเหรอพี่มีน
ใช่พี่นอนคู่กับพี่อ้อมไง
อยากรู้อะไรต้องถามพี่มี
อ๋อ
มีรอบทุ่ม20
เดี๋ยวสรุปมันนอนได้หรือเปล่า
หูมันดึกไปปะ
ทุ่ม20 FF Cinema
อย่างปั่นเลยอ่ะ พี่มีนอย่างปั่นเลย
ไม่มีโรงนอนไม่นอน
เดี๋ยวเขาจะเปลี่ยนทนายกันนะ เขาจะฟ้องกันเอง
มาซื้อที่อยู่แถวนี้ด้วย
ไม่ได้เขาเปลี่ยนทนายนี่เขาจะฟ้องกันเอง
ว่าไขว้กันฟ้องเนี่ย
อะไรอ่ะ
คนดูเยอะนะ
แต่คุณแพรรี่เขามีทนายประจำตัวคนใหม่
มันดูเท่าไหร่
เมื่อกี้2,100แต่ว่าตอนนี้
ช่องแบบช่องอย่างนี้ไม่น่าจะมีคนดูเนาะ
เมียโดน
โอ้โห
ช่องไม่ดังไม่อะไร
เนี่ยแบบนี้ก็ฟ้องได้นะคะน้องต่อใช่
เอาจริงเหรอ
ช่องไม่เลิศ
การได้ค่าเรา
ป๊าด
ช่องไม่เลิศไม่อะไร
อ่ะเอาใหม่ซิพูดใหม่
ช่องไม่เลิศช่องเนี้ยไม่น่ามาดูไม่น่าไม่มีคนดู
พี่อ้อม เข้าขายไหมครับ
มี
เข้าข่ายค่ะเข้า
แต่มันไม่เลิศ
ได้หมดเลย
ข่ายการได้ค่านะคะ
ทุ่ม 20กับรอบ3 ทุ่ม 20
ทุ่ม 20
เท่าไหร่นะ ทุ่ม20ไงเอาทุ่ม20
เราจะได้ไม่ดึกมากอ่ะ
ทุ่ม20
มีคนบอกว่ามาดูแพรรี่เอาก็ไปอีกช่องสิ
เดี๋ยวจะไลฟ์แข่งก่อนเดี๋ยวก่อน
<laughs> หยอกเล่นหยอกเล่นหยอกเล่น
แรงนะ
หยอกเล่นหยอกเล่น
คุณแพรรี่มีมงกุฎด้วย
สวัสดีลูก
เออ
มีมังคุดด้วย
เออ
เหมือนหางเสียงยังไม่รู้เลยอ่ะ